สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม มาแล้วครับผมได้เกี่ยวกันสักทีนะครับผมสำหรับกข57แปลงนี้นะครับผม ก็ได้พลังรถเกี่ยวนะครับผมของอู่ปานเจริญการช่างครับผม2คันเกี่ยวพร้อมกันนะครับผม ก็ลุ้นอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับผมเมื่อไหร่จะได้เกี่ยวเนาะฮะ ทำท่าจะได้เกี่ยวเมื่อวานตั้งแต่11โมงนะผมตอนนี้ ก็ ฟ้าฝนลงนะครับเมื่อวาน11โมงฝนลงนะครับผมวันนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวกันแล้วครับผมตอนกลางของแปลงตอนนี้ผมพามาอัปเดตเลยนะครับผมก็ สุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะ ก็อย่างน้อยๆก็ได้ขึ้นจากไร่จากนานะครับผมขึ้นจากไร่จากนา ในช่างได้อะไรก็ยังดีนะแต่ฟ้าฝนดูครับผมมืดมาอีกแล้วครับดูครับ บรรยากาศครับผมน่าจะไม่รอดนะครับผมน่าจะบ่ายโมงนี่แหละผมว่านะครับตอนนี้ก็ น่าจะได้ขึ้นทันนะครับผมเหลืออีกประมาณ1-2หน้ารถเกี่ยวนะครับผมก็จะเสร็จแล้วนะผมนา21ไร่เอ้ย25ไร่ครับผมวันนี้ เอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเรื่องของปริมาณนะครับผมผลผลิต ลงให้ชมตอนปลายทางนะครับผมตอนท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วอย่างน้อยก็ได้ชั่งก่อนเนาะนะครับผมก็ ราคาก็น่าจะได้ตามตกลงกันไว้นะครับผมเนาะคุยกันไว้ตอนแรกก็ มาเปิดตอนแรกก็คือ84นะครับผม84เสร็จนะครับผมก็เลยมา รอดึงระยะเวลาตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วนะครับ คุยกันไปกันมาก็ได้85 86นะผมจบที่86นะครับผมตอนนี้ก็โดนฝนไป2ฝนจะเกี่ยวตั้งแต่วันจันทร์ครับผมวันอาทิตย์โดนก็เกี่ยวไม่ได้ครับผมวันจันทร์โดนเกี่ยวไม่ได้ วันอังคารโดนก็เกี่ยวไม่ได้ครับผมสรุปแล้วนะครับผมได้เกี่ยววันนี้นะครับผมก็วันพุธนะฮะ ซึ่งก็ดึงยาวๆกันมานะฮะแต่ข้าวยังได้ครับผมข้าวไม่มีเสียนะครับผมใบ เรื่องใบธงนะครับผมก็ยังได้อยู่นะครับผมต้นข้าวจริงๆแล้วยังพอได้อีก 2-3 วันไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเราปล่อยนานเกินไปเดี๋ยวมันจะแห้งน้ำหนักเราจะลดนะครับผมเนาะ นะแต่ข้าวยังได้อีกนะครับผมต้นยังเขียวใบยังเขียวนะครับผมเนาะยังได้อีกเยอะนะฮะก็พื้นตอนนี้ครับผมดูที่ครับผมชื้น แบบฉ่ำแฉะเลยนะครับผมฉ่ำแฉะเลยนะฮะตอดีครับผมข้าวเกี่ยวสะอาดดีครับผมไม่ร่วงเลยนะครับผมเนาะข้าวติดเมล็ดดีครับเพราะว่าพัน57เป็นพันอีกหนึ่งพันที่ ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับผมเนาะ ก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมๆกันครับผมนี่เหลือประมาณ2หน้ารถเกี่ยวนะครับผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับผมจำนวนผลผลิตให้ลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็วันนี้ชมบรรยากาศไปนะครับผมลุ้นไปพร้อมกันครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านที่ตอนนี้ข้าวเริ่มล้มนะครับผมเนาะก็หลายๆท่านที่เข้ามานะครับผมก็บอกข้าวเริ่มล้มนะครับผมก็ ล้มก็ระวังเรื่องน้ำให้ดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าน้ำอย่าให้น้ำไปขังไปฉ่ำที่ ตรงรวงนะครับผมเดี๋ยวรวงจะเสียเนาะเดี๋ยวรวงจะเสียนะผมดังนั้นถ้าใครที่ ทำ ข้าวล้มอยู่นะครับผมข้าวมันกำลังล้มอยู่นะครับผมให้ดูน้ำดีนะครับปล่อยระบบ ทำระบบน้ำดีๆนะครับผมเนาะ ปล่อยออกนะครับผมปล่อยออกอย่าให้มันขังนะเดี๋ยวรวงจะเสียนะครับผมก็ อันนี้ก็เอามาให้ชมแล้วกันนะครับผมเนาะเกี่ยวบรรยากาศเกี่ยวนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ก็ เสร็จสิ้นจากคนนี้นะครับผมก็คงจะรอน้ำรอท่านะครับผมเนาะ กันยาตุลาก็คงต้องรอน้ำเข้าพื้นที่นะครับผมแล้วก็พฤศจิกาเรามาเล่นอีกทีหนึ่งดูระยะเวลากันอีกทีหนึ่งครับผมว่าน้ำจะลงตอนไหนนะครับผมก็ หลักๆก็จะประมาณพฤศจิกาแน่ๆนะครับผมพฤศจิกานะครับผมต้นเดือนพฤศจิกาหรือกลางเดือนหรือตามสถานการณ์น้ำนะครับผมก็จะมาดูกันอีกทีว่าพอทำได้หรือเปล่าเนาะ นะครับผมเนาะเดี๋ยวเบอร์อะไรลุ้นกันอีกทีแต่ว่าเพลงนี้คงจะลง57เหมือนเดิมนะครับผมเพราะชอบ57นะครับ โอเคครับผมก็มาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านรับชมนะครับผมเนาะใครที่มีปัญหาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเนาะกับแปลงนาแปลงไร่นะฮะ มาอัปเดตนะครับผมมาแชร์ประสบการณ์ให้กันฟังด้วยนะครับผมว่าใครมีปัญหาอะไรอยู่เนาะนะครับ โอเคครับผม วันนี้คงฝากไว้กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับผม แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าผลผลิตได้เท่าไหร่เนาะนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับผมนะเดี๋ยววันหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ